ความรักของตี๋และแอฟค่ะ เรียกได้ว่าโสดไม่มีใครทำเอาหนุ่มๆหลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ความสวยนั้นเพียบพร้อมทำเอาดาราหลายคนเองก็แห่เชียร์ค่ะ ทั้งทางด้านของสาวแอฟทักษอรและหนุ่มตี๋ กับล่าสุดนี้ทั้งคู่ก็มีโอกาสได้ไปเจอกันค่ะ ก็มีการพูดคุยกัน ทางด้านของหนุ่มตี๋ก็บอกขอให้พี่แอฟนั้นมาตอบและกันจริงๆพูดคุยกันทางแชทบ้างนะครับ อีกฝ่ายก็คอยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่วนพี่เขาจะคุยกับคนไหนก็ให้เจ้าตัวมาบอกเอง อย่างที่หลายๆคนตี๋ก็คือชอบสาวสไตล์นี้ เน้นน่ารักจากภายใน ส่วนในโซเชียลที่มีหนุ่มอักษรย่อตามจีบนั้นเจ้าตัวบอกใช่ตนหรือไม่ ก็ยอมรับว่าชอบพี่เขาบอกไปตั้งแต่ไปออกรายการ ซึ่งก็เคยมีหลักฐานว่าเขานั้นคือแบบชอบจากใจจริงๆ เพราะเคยโพสต์รูปคู่เมื่อห้าปีก่อน ตั้งแต่ยังไม่แยกทางกับอดีตสามีเลย พร้อมเขียนแคปชั่นเปิดตัวดวงใจ ชีวิต complete แล้ว ล่าสุดแอฟก็ไปร่วมงานกับภาพยนตร์รอบกาล่า ฝ่ายหญิงเองสวมชุดเดรสสีดำค่ะ แบบเปิดไหล่ นอกจากนี้หนุ่มตี๋เองยังได้ถือโอกาสเดินทางไปร่วมเซอร์ไพรส์นำดอกไม้ไปแสดงความยินดี พร้อมขอบอกให้เรื่องนี้สำเร็จนะครับ อีกด้วยนี้โมเมนต์นี้นะคะ หลายคนก็ติดตามแล้วก็แชร์ภาพเก็บภาพมาฝากกันอย่างมากมาย ต่างคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วค่ะว่าชื่นชอบคู่นี้มากๆ อย่างไรแล้วโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากพี่น้องกลายเป็นคนรู้ใจหรือไม่ ก็คงต้องรอสาวแอฟออกมาเปิดเผยค่ะ